การดูแลหน่อไม้เราก็ ตัด ตัดกิ่ง ให้มันเหลืออยู่สี่ห้ากิ่ง ก็พอไม่ต้องเอาไว้เยอะ เอาไว้สองสามกิ่ง เอาไว้สองสามลำ เอาไว้สองสามลำมันจะได้เกิด เราใส่ปุ๋ยบริเวณข้าง เห็นไหม พอหลายๆนี่ ก็เหลือลำมันก็สิขยายออกไปเรื่อยๆ ขยายออกไปเรื่อยๆ อืมเห็นบ่มันก็สิเกิดหน่อตามมูนี่ตามมูนี่เฮาก็ เอาน้ำมาลดทุกวันทุกวันทุกวัน อืมลดจนถึง ให้มันชุ่ม อยู่ตลอด น้ำก็ไหลมาจากหมองอ่างกบพุ่นละ มันสิมาร่วมกันอยู่ในคลองเฮาก็ตัก ลดจังสี่ทุกมือตดนี้ หดทุกกอทุกกอทุกกอ ตอนเช้ามันก็สิเกิดหนอ ก็มีคนมาซื้ออยู่สวนเลย บ่ได้ไปหาขายหยัง เฮ็ดให้คน ถ้ามันหักแบบนั้นตัดถิ่มเลย ก็ฉายไปภาพร่วม ฉายภาพร่วมให้เพิ่นเห็นแน่นุ่นพุ่นพุ่นพุ่น อย่าแต่เอาเหลือไว้เด็ดขาด ถ้าเหลือไว้มันสิบ่เกิด ตั้งมือนี่เพิ่นตัดแล้ว มือนี้เพิ่นตัดแล้วบ่ได้ใช้ให้เบิ่งมันก็สิเกิดแบบนี้ มันตัดไปได้แล้วหลายโลแล้ว มือนี้ได้สิบโล ได้มือละสิบโล ก็พอ นี่ได้มือละสิบโล อ่าถ่ายภาพร่วม พอกัน พอพอหน่อยอันนี้คือหน่อไม้พันหน่อย ก็แม่นหน่อไม้พันใหญ่ แต่มันจะแซ่บเวลาเฮาปรุง เวลาเฮาต้มกินกับน้ำน้ำพริก
คนนิยมกว่าเนี่ย
คนนิยมกิน
อืม หมูต้นน้อย
แต่บางทีต้นใหญ่มันสิมีล่ำหลายมันสิบ่ค่อยเกิด เพราะฉะนั้นเฮาเฮาต้องเฮ็ดให้ล่ำมันหน่อยๆหน่อยๆไว้มีล่ำหลาย เจ้าจะ ใช่เอา เอามือนี่ใช้ข่อย มือนี่พ่อแค่นี้ก่อนแนะนำต้นใหม่ต้นหน่อใหม่กับการเลี้ยงกบ